ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมเออวันนี้มาพักผ่อนพี่น้องถือว่าเป็นวันหยุดแล้วกันครับวันหยุดพักผ่อนให้กับตัวเองโอ้ยดูบรรยากาศด้วยดู โอ้นะครับหลานๆลูกๆหลานๆเอาเป็นว่าหลานแล้วกันครับไม่ใช่ลูก <laughs> ว่าอะไรต้นข้าว อ่าก็วันนี้พามาบ้านสวนครับบ้านสวนพี่ชายพี่น้องอ่ามีมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับผมซึ่ง เหมาะกับการหยุดพักผ่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องที่แน่ๆด้วยครับลูกชายผมอยู่ในนั้นแหละเออลูกชายสุดหล่อน่าจะประมาณสัก ห้าหกเดือนถึงหรือเปล่ายังไม่จำวันเกิดเขาไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันครับผมโอ้ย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 พี่น้องช่างได้ฟินมากช่างได้ฟินมากโอ้โอ้ ที่ไปให้อาหารปลาแล้วก็ที่ตกปลาปาดเบนเทนไปแล้วครับ เฮ้ยพี่น้องเอา ดูเด้อครับบรรยากาศช่วงหน้าทำนา อ่ามีน้ำตลอดครับมีน้ำตลอดพี่น้อง นี่วาบเห็นไหมครับเห็นไหมครับ กระท่อมก็มีการเปลี่ยนแปลงนู่นเปิดกันตรงกันตึมฟังเอ้ยบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจะพาเดินเยี่ยมชมครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรน่าพักผ่อนบ้าง นะครับผมนี่ใครอยากจะมาพักผ่อนก็ได้ครับ โฮมสเตย์รุ่นใหม่ครับผมเปิดประทุน <laughs> พี่น้องนี่ครับเปิดประทุนเลยเออ เอาครึมครึมมีแดดหน่อยๆนะครับสลับไปสลับมา นู่นครับพี่ชายนู่นครับกำลังหว่านข้าวทางนู่น เออบรรยากาศพี่น้อง เป็นไรนะเบ็ดเบ็ดขาดนี่ <laughs> น้องเบนเทนพี่น้องเอา นี่ครับ การเปลี่ยนแปลงก็เกิดมาจากน้ำนี่แหละครับน้ำพี่น้องน้ำที่ไหลตลอดนี่ นี่ครับ พลังงานโซลาร์เซลล์เอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูทีหลังครับเฮ้ยพี่น้อง นะครับแต่ผมจะไปดูลูกชายผมก่อน นะครับกำลังกินข้าวอยู่โอ้ยกินหญ้าอยู่ครับ <laughs> ลูกชายกินข้าว อู้เห็นไกลๆแล้วผมยังไม่ได้นี่นะครับจอดรถปั๊บใส่เลย อ้าวพี่น้องนี่ครับ ตาข่ายเขียวๆนี้กันอึ่งออกครับตอนนี้อึ่งเยอะมากอึ่งเผาเยอะมากครับผม นี่ครับการเปลี่ยนแปลง นี่ครับบรรยากาศฟังกันตรึมพี่น้องการเปลี่ยนแปลงก็คือนี่ต่อเติมพี่ชายต่อเติมมาอีกครับ เทเสาเองเลยครับนี่เทเสาเอง นี่ครับเป็นที่จอดรถนะครับทุกวันนี้ก็อยู่ที่นี่เป็นการถาวรนะครับอ่าเพราะว่าข้าวของเยอะแล้วนะครับก็มาอยู่ที่นี่พาลูกพาหลานมา อยู่ที่ อ่านาเลยนะครับที่นาเลย อ้าวพาวนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้
แย่งที่กินกันเยอะ
เป็นวันพักผ่อนครับ พักผ่อนพี่น้อง นะอยากเดินตามมามา เอาเดินข้างหน้าเลยเร็วเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยพรีเซนเตอร์วัวนะครับ วันนี้เราจะทำการเป็นนางแบบวัวครับ <laughs> เต้นกินอะไรยืดยืดหมากฝรั่งดิ นี่ครับ อันนี้คือนายแบบนางแบบวัวนะครับอ่าโตไปก็จะเป็นหนุ่มคาวบอยสาวคาวบอย girl boy <laughs> ไอ้ยาไอ้ยา
อันนี้วัวหนู
นี่ครับ วัวหนูนี่เอ้าไหนวัวตายอยู่ไหนเออ
อืม
เอาพี่น้องนะครับชีวิตประจำวันของเด็กๆเขาเนาะอยู่กับ บ้านนอกบ้านนาวัวควายเรา อย่าใกล้ผักบุ้งเนอะเดี๋ยวมันขวิด นี่ผักบุ้งครับผักบุ้งพี่น้องผักบุ้ง ครับตัวยังใหญ่ครับมีลูกชายตัวยังใหญ่ครับเหมือนพ่อเขามาก เหมือนอาตาลนะครับ จำชื่อเขาไม่ได้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี
แล้วลูกวัวใส่ยา
นี่ครับ นี่อันนี้ปีใหม่ พูดผิดอันนี้ปีใหม่อันนู้นผักบุ้งครับหนู บางท่านอาจจะจำได้นะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำ
มันที่ผักบุ้งแต่อันนี้วัวหนู
YouTube แรกๆก็จะมีวัวเหล่านี้แหละ ผักบุ้ง ผักตำลึงผักกระเฉด <laughs> อ้าวผักบุ้งชอบชนคนอื่นอ้าวสายรายงานนะครับบอกผักบุ้งชอบชนคนอื่นเอ้ย
นี่วัวหนูอยู่ข้างนอก
นี่ นี่ครับบรรยากาศเห็นไหมพี่น้องมีพืชผักสวนครัวขยับขยายเพิ่มเติมเข้ามาอีก มันเป็นอะไรที่สุดฟินนะครับสุดฟินเพราะว่าถือว่าตอนนี้ โอเคมากนะครับโอเคจนสามารถมาดำรงชีวิตใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นะครับมีอาหารการกิน มีน้ำมีอะไรพร้อมหมดแล้วนะครับ ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มจะให้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวไม่นานครับมีต้นประมาณนี้เดี๋ยวก็ออกลูกออก ผลแล้ว นี่ครับไอ้ที่กั้นเขียวๆนี้กันอึ่งออกนะครับกันอึ่งออกอึ่งเยอะมาก นี่ปื๊ด นี่ครับบัวเขาเดียว
วัวหนู
<laughs> วัวหนูนี่มันชื่ออะไร จำชื่อมันได้ไหม
มาตั้งชื่อแล้ว
โอ้ไม่ได้ตั้งชื่อแล้วนี่
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วโอ้
ตั้งแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นกับลูกชายหน่อยให้ลูกชายมาโชว์ตัวหน่อยสิ นี่มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยเบิร์ดพี่น้อง นี่ครับ ลูกชายอยู่น่าจะผมจำไม่ได้ประมาณห้าหกเดือนอยู่ครับ เออเป็นลูกของอาจารย์ นี่ครับ
วัว
เบิร์ด
หนูคน
เป็นตัวผู้ครับอันนี้แม่เขาฝักไอปีใหม่ ลูกเขาจะรีดมากครับลูกใหญ่ด้วยเนาะกินนมเยอะ นี่ก็ผักบุ้งครับผักบุ้งตอนนี้ผมเหลืออยู่สามตัวนะครับจะเป็นวัวผมอันนี้ของพี่ชาย ผักบุ้งก็น่าจะ
ไอ้ตาลมันหายไปไหนอ่ะ
อาจารย์อาจารย์ตาขายไปแล้วครับ ร้านร้านไม่รู้ว่าตาลหายไปไหนนี่ เอา
คนฟันเหรอ
แล้วหนู
มานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่มามามา เหมือนเหมือนเหมือนพ่อเขามาก ตาล เขาชื่อตาลมันพ่อมันตาล ยังงงงครับยังงงกับชื่อ อันนี้ก็จะเป็นวัวกระโดนอันนี้ก็เป็นลูกไอ้ตาลมันครับนี่
วันนั้นน่ะลูกวัวหนูอ่ะกระโดด
ลูกไอ้ตาลเหมือนกัน
ไปยะวันนั้นน่ะลูกวัวหนูอ่ะกระโดดขึ้น
กระโดด
บนนี้สองรอบ
ขึ้น ไอ้ยากระโดดขึ้นบนนี้นี่พาเร็ว
มัน
พาตาไปในสวนเร็ว
มันกระโดดจากตรงนี้
พาตาไปในสวนเร็วบับไปไปไปไอ้เนี่ยที่ให้อาหารปลา อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันพี่น้องมันสุดฟินสุดชิลนะครับแต่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะ มีลูกมีหลานมีเด็กๆมีสถานที่ประมาณเนี้ย เขาก็จะวิ่งเล่น โอ้อะไรเงยมีหกล้มโชว์ด้วย <laughs> เนี่ยครับถ้าบางท่านจำได้หรืออาจจะเคยดูคลิปที่ผมขุดปลาไหลกันสองคนนี้แหละตอนนี้คลิปนั้นก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านกว่าวิวแล้วนะครับ นี่ครับเอ้ยตาจะล่วงไหมเอ้ย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับหอยเต็มเลยครับจะบอกหอยเยอะมากหอยเชอรี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามาจุงมาจุงตานี่ เออพี่น้องมีเสียวครับมีเสียวเสียวนิดเสียวหน่อย เสียวเรื่อยๆเสียวยาวๆเพราะมันโอ้ดูมันยึกกรึกกรึกกรึกเออเออ
ปลาหลุด
ฮะ
ปลาหลุด
เอาไหมเอาไหมเอาปลาหลุดเอาไหม จัดเลยเออ เป็นที่ให้อาหารปลาพี่น้อง อ้าวที่ให้อาหารปลา ฮึบฮึบโอ้จะถึงฝั่งฟันแล้วครับฮึบฮึบอ้ายนี่
โอ้โอ
โอ้เดี๋ยวติด มา เดี๋ยวตายช่วยเร็วๆอยากเห็นปลาไซไหนแล้วมาเดี๋ยวดูปลาไซไหนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปะหัวตา <laughs> เอาโยนไป เอาโยนไปเร็ว
ยัง
วิวเอออ๋อ นี่ครับนี่ครับสูตรเด็ดสูตรเด็ด
ไม่ได้ไม่ได้
สูตรเด็ด
เนี่ย
ติดยังติดยัง
ยังยังไม่ติด
เอ้ยดูปลาพี่น้อง ปลาบอลยุบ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 เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมีให้เห็นเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ช่วงนี้ บูอยู่แต่ข้างนอก นะครับข้าวข้าวได้น้ำจากนี่ไปนะครับเราเปิดพอหว่านปุ๊บก็เปิดออกจากนี่ไปนี่ข้าวก็สวย วันนี้ครึ้มพี่น้องมันครึ้มก็อาจจะมืดๆเป็นบางจังหวะบางช่วงเนาะ นี่ ผมว่าที่ตรงนี้มันเหมาะมากนะครับสำหรับบรรยากาศช่วงเย็นนะอาจจะปูเสื่อเสร็จก็ มีน้ำมีฟองตกปลาย่างอะไรเฮ้ยสุดฟินพี่น้อง <laughs> เออ นี่ครับวันนี้ได้ได้มาพักผ่อนไปในตัวด้วยครับผม แผนๆให้ดูบรรยากาศโดยรวมครับมัน
พ่อไม่ได้
มันฟินเพราะว่าจังหวะมันมันคึมๆพอดีครับมันคึมพอดี เนี่ยครับมีครบเกือบทุกอย่างแล้วครับ
แบ่งนมไอ้
เนาะ
เยอะอืม
ก็มีไฟใช้
พอ
มีสัญญาณเน็ตมาถึงเปิด โทรทรงโทรศัพท์ฟังเพลงได้มีลำโพงอยู่ด้านบนนะครับก็มีรถ เข้ามาได้เออก็แค่นี้แหละพี่น้องความสะดวกสบายมันก็เข้ามาถึงแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะไปดูด้านล่างนิดหนึ่งไปดูข้าวครับไปดูข้าว นะครับเขากำลังหว่านข้าวกันอยู่ตรงนี้ ก็เป็นพี่สาวนะครับเป็นน้อง นะครับอีกคนหนึ่งเป็นน้องของพี่ชายน้องพี่เป็นลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งเออพูดยากสับสน เอาเอาลงอันนั้นใส่อะไร
ในป่า
เป็น ที่ดักปลาเหรอ
ที่ปลาเข้า
โอ้โหพี่น้องมีเสียวว่ามีเสียวว่า
อันนี้ก็เป็นไม้รอบปลาเข้า
ไหนล่อปลาเข้าเอาล่อยังไงทำยังไงอ่ะ
ก็เอาให้อยู่ลึกๆแล้วก็
อ๋ออยู่ลึกๆไว้ดักปลานี่
ก็ใส่อาหารลงไปแล้วก็ไปล่อ
ไอ้ยา
มีแต่ปลาเล็กเข้า
อ๋อสูตรเด็ดครับสูตรเด็ดดูไงทางเข้า เดี๋ยววันหลังครับจะมาล่อ พร้อม สักสามขวดอะไรประมาณนี้ <laughs> ไหนจะพาตาไปไหนอีก พาเดินไปตรงไหนไปดูปลาบ่อนู้นสิ นู้นบ่อนู้นน่ะมีอะไรบ้าง
มีปลา
อ่ะก้าววิ่งไปดูน้องก่อนแล้ว มาเบนเทนมา
ปลาหมอ
มีปลาหมอ นี่ปลาหมอมา เบนเทนพาจับปลากันวันนั้น ปลาหมอปลาธรรมชาตินะครับ น้องแมงแมงชอนเยอะมากครับดูครับ จีซอนแมงจีซอน นี่นี่ เป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะพี่น้องปลาบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่ เดี๋ยวเลี้ยงเยอะๆอย่าเปิดเหมาครับ <laughs> ทีนี้ละเหมาบอเจ้าของกันนี่แหละ เอา ปลาเยอะอยู่นะพี่น้อง
มีปลาตัวใหญ่ด้วย
นี่ครับปีนี้ถ้าข้าวดีน้ำมาดีผมว่าปักเบ็ดสนุกครับปักเบ็ดสนุก
ตายายมีปลาตัวใหญ่จากนู่นด้วย
มันเลยแหละครับ
ตายักษ์
ครับ
ตายายมีปลาตัวใหญ่ในน้ำนี้ด้วย
มีด้วยนี่อ๋อปลาอะไรรู้จักไหม
ปลายักษ์
ปลายักษ์โอ้ ไหนพ่อบอกปลาดุกใหญ่อยู่ตรงไหน
วันนั้นตกได้
พ่อบอกปลาดุกใหญ่อยู่ตรงไหน
วันนั้นหนูตกได้ปลายักษ์ตัวใหญ่
ยายจะลาบหอยให้กินไปไปดูไปดูดูไปดูหอยดู ปลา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  อ๋อไปดูหอยก่อนครับ หอยเชอรี่มีให้กินเยอะแยะตอนนี้หอยเต็มไปหมดอ้าวพี่น้องดูครับนี่ มีต้นข้าวมีอะไรเงี้ยหอยนี่เต็มครับ ก็โอเคแล้วพี่น้องชีวิต ประมาณนี้แหละครับไม่จะอะไรมากมายหลายปีกว่าจะถึงขนาดนี้ก็ทำด้วยแรงไปเรื่อย
มีตัวใหญ่ด้วย
ๆนี่ครับหอยตัวใหญ่
อยู่ตลาด
จะลาบหอย เชอรี่
มีแต่วัยรุ่นมีแต่กำเนิดจ้ะ
กินหอยวัยรุ่นเลยจะได้ปึงปัง กินหอยแก่ไม่ค่อยดีครับกินหอยวัยรุ่นอ่ะปึงปังหน่อย เออนี่ครับ อ่ะพี่น้องฟินฟินฟิน เออป้าเดินดูอีกจักหน่อยนึงป้าจะไปดูข้าวเมื่อกี้น่ะ เอาไปดูข้าวครับสวยขนาดไหนแล้ว บังเบอร์โทตรา เบอร์โทจอโตตรา
ที่ที่ต้อง ที่จะโล
จะทำท่อน้ำไหลไปครับเป็นพัก เพราะว่ามันเป็นเป็นพักๆเนาะ ปัจจัยแรกก็คือเราต้องขุดน้ำให้มันสูงอยู่ให้น้ำอยู่สูงระดับสูงเหมือน เหมือนภูเขาอ่ะเหมือนภูเขาครับ ดูหอยเต็มเลย หอยเต็มนี่ครับ ดูข้าวเขียวขจีน้ำดำๆมีสาหร่าย สาหร่ายเขียวๆขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมล่ะครับ ฝนตกไม่เท่าไหร่แต่ข้าวเขียวแล้วก็ได้น้ำ ได้น้ำนี่เออ ตรงนั้นจะเป็นโซน โซนปลูก ปลูกพวก พืชผัก แซมแซม นะครับ นะครับปลูกพวกบวบพวกฟักพวกแฟง อะไรต่างๆนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อะไรก็พูดไปเถอะ ก็เพราะว่าอยากจะอยากจะปลูกนะครับ ปูนาเยอะมากแถวนี้ปูนาเยอะดินทรายขุดง่ายด้วยครับนี่ อุปกรณ์เครื่องต้มจะอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วครับนี่ หายพี่น้อง อุปกรณ์เครื่องต้มกับแกล้ม หวานข้าวหวานข้าว โอ้
มีอะไร
ลงครับลงครับ อ่ะนี่พอประมาณพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูหน้ากระท่อมนิดนึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เป็นเทนมาไปข้างหน้ามา นี่ครับหลักๆเป็นปลานิลครับเป็นปลานิล
อะไรนี้อะไรอ่ะ
ไหน ไหนโอ้ดูก่อน ไหนจับดีๆนะ ตั้งอย่างนั้นเลย ยกสูงนิดนึง เออเอออะไร <laughs> ทำหน้าเย่ๆ <laughs> เออเอาเดี๋ยวไปดูหน้ากระท่อมนิดนึงครับ นี่ครับเดินมาที่กระท่อมคืนแล้วนี่ครับเอ้ยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ข้างหน้าก็โล่งกว่าเดิม ดูน้องกินอะไรนะกินดินหรือเปล่าดูด้วย นี่ครับอ่าซุ้มซุ้มทางเข้าซุ้มประตู ต้นมงต้นไม้ต้นนี้ก็โตเร็วมากครับ นี่โอ้จากที่เมื่อปีสองปีที่แล้วก็ต้นเตี้ยๆนะครับต้นเตี้ยๆครับผม
ไอ้แดงไก่เข้ามามันชอบชน
อืมโอ้
ไอ้ดำไม่ชน มันเลือกชนแล้ว
นี่ครับตอนนี้ก็พืชผักสวนครัวอีกโซนหนึ่ง อ่าเป็นยังไงล่ะพี่น้อง ความอดทนครับความอดทนการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นนะครับใช้เวลานิดนึง นะครับนี่นี่ อ่าวันนี้ฝนแต่เช้าครับนิดนึง นะ <laughs> ทางเข้าเนี่ยมันช่างเย็นตาสบายใจเหลือเกิน เออ เอาเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผมพี่น้องกับวันหยุดพักผ่อนมาเที่ยวมาเล่นบ้างครับนะมาเยี่ยม ลูกชายมาเยี่ยมวัวครับทางเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับ ก็อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณ อืมประมาณสักกิโลหนึ่งครับกิโลกว่าๆนิดๆนะครับผม โอ้ อ่ะโอเคครับผมพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับวันนี้นะครับผมรอติดตาม คลิปต่อไปน่าจะเป็นแนวหาป่าหัวลงแหนะครับผม อ้าวทิ้งท้ายครับทิ้งท้ายกับสาวน้อยนะครับนั่งเฝ้าหอย <laughs> เสียบหลาย อ่าต้มหอยพี่น้องจะลาบหอยครับผม นี่นะครับอ่า บรรยากาศมันช่างฟินจริงๆโอ้ยฟังกันตืมครับฟังกันตืมอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนา